สวัสดีครับ พบกับช่างนงช่างบ้านนอกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะรีวิวตัวอินเวอร์เตอร์สำหรับงานเชื่อมงานหนักนะครับ ซึ่งจ่ายกระแสได้ถึง 20 25 แอมป์ AC นะครับ ตัวนี้ที่ 220 โวลต์ น้ำหนักก็จะอยู่ประมาณ 40 45 กิโลนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนภายในนะครับ <coughs> ภายในก็เช่นเคยครับ ก็ MOSFET 5 ตัวนะครับหม้อแปลงก็ขนาดใหญ่นะครับหม้อแปลงไซส์ใหญ่ เดี๋ยวเราวัดหม้อแปลงให้ดู ขนาดของหม้อแปลงก็จะอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับ 7 นิ้วนะครับ 7 นิ้ว ส่วนสูงก็ 6 นิ้วครึ่งนะครับ ก็อยู่ประมาณ 100 แอมป์นะครับ ตัวนี้ 100 แอมป์ที่ 24 โวลต์นะครับ ซึ่งสั่งพันพิเศษนะครับ ตัวนี้ทั่วๆไปก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าจะไม่ทำงานได้ดีเท่ารุ่นนี้นะครับ ส่วนตัวโมดูลก็อยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าโมดูลตัวนี้เสียทำอย่างไรนะครับ ก็ถอดน็อตด้านนี้ ถอดน็อตตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านนู้นก็เหมือนกัน ถอดน็อต2ตัวออก แล้วตรงนี้ก็จะมี jumper นะครับ พวกสวิตช์นะครับ ก็ถอดซ็อกเก็ตออก แล้วก็ส่งตัวนี้มาซ่อมนะครับ ไม่ต้องส่งมาทั้งชุดเพราะมันหนักประมาณ 40 กิโลนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นไซส์ L นะครับไซส์ L ที่ 24 โวลต์ ตัวนี้ก็จะใส่คัตเอาท์ไปให้เลย เพราะว่าเกิดปัญหาเยอะกับลูกค้าที่ทำใช้ไม่เป็นนะครับหนึ่งข้างในเนี้ยจะมีฟิวส์นะครับ ข้างในนี้จะมีฟิวส์ก้ามปู ซึ่งถ้าเกิดว่ามันร้อนมากนี่มันก็จะขาด พอขาดปุ๊บก็เอาอย่างอื่นแทนฟิวส์เช่นสายไฟบ้างอะไรลวดอะไรบ้างนะครับ มาใส่นะครับ ครับ มันก็จะเป็นฟิวส์ก้ามปูขนาด100แอมป์นะครับ ที่ใส่ไว้ เพราะนั้นเอาพัดลมเป่าให้ซะเลยครับ จะได้หมดปัญหา เพราะนั้นการส่งมาซ่อมก็ส่งแต่ตัวนี้มานะครับ ซึ่งเรารับประกันให้อยู่ 2 ปีนะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนการใช้งานนะครับ รูปร่างหน้าตาก็อยู่ประมาณนี้ตัวนี้ ความกว้างนะครับ ความกว้างก็จะอยู่ที่ 10 นิ้ว 10 นิ้ว ส่วนความยาว 18 นิ้วนะครับ ความยาวอยู่ที่ 18 นิ้ว ส่วนความสูง ความสูงก็อยู่ที่9นิ้วครึ่งนะครับ9นิ้วครึ่ง ตรงนี้ก็หนักมากน้ำหนักก็40กว่ากิโล ตรงนี้ก็จะเป็นไฟ220ออก ทางที่ดีก็ หาเบเกอร์มาต่อ นะครับเบเกอร์มาต่อซะก่อนนะครับเบเกอร์1ตัวมาต่อแล้วก็ ค่อยไปใช้งาน เผื่อเกิดการช็อตการโหลดอะไรขึ้นมานะครับ แต่ที่ไม่ใส่ให้เพราะว่าการขนส่งนี่เบเกอร์แตกมันหนักมากนะครับตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดธรรมดา จะไม่มีหลอดไฟอะไรให้ ยุ่งยากนะครับรำคาญหูรำคาญตาเดี๋ยวก็พังนะครับมันไม่ค่อยทนเอาแบบ manual นี่แหละนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ L ไซส์ใหญ่สุด ราคาก็10,000 กว่าบาทนะครับก็เข้าไปดูในเว็บของช่างหนงได้ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบการเชื่อมดูนะครับ แต่ข้อสำคัญไฟต้องไม่ตกนะครับไฟ24 โวลต์เนี่ยต้อง ดันให้ได้ถึง27 28 โวลต์การเชื่อมจะดีมากเลยครับ28 โวลต์เนี่ย ต้องดันให้ได้ใช้แผงโซลาร์เซลล์ดันช่วยนะครับให้ได้28 โวลต์ ซึ่ง การเชื่อมนี้จะนิ่มมากนะครับสามารถเชื่อมเหล็กหนาได้อันนี้ก็สำหรับ อยู่ในป่าในดงนะครับ หลังจากงานเชื่อมเสร็จแล้วก็ไปเสียบตู้เย็นนะครับเสียบพัดลม เสียบหม้อหุงข้าวนะครับใช้ในบ้านได้สารพัดประโยชน์นะครับ ซึ่งก็ติดต่อช่างหนงมาแล้วกันเดี๋ยวเราไปดู การทดสอบการเชื่อมดู แต่แบตของช่างหนงมัน ลูกเล็กนะครับลูกเล็กเพราะนั้นก็ทดสอบได้ นิดหน่อยนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาแล้วกันครับ ครับตอนนี้ก็ 7:57 นะครับ นี่ก็ต่อนะครับ จากเครื่องแปลงไฟ นะครับมาเข้าตู้เชื่อมนะครับ ไฟตอนนี้มี26ครับหม้อแบตค่อนข้างเล็กแต่ก็จำเป็นต้องเทสให้ดูนะครับ หม้อแบตเล็กทีนี้มัน 7 โมงกว่า ครับ เปิดตู้เชื่อม ถ้าแบตมันไม่ตกนะครับ มันก็จะเชื่อมได้ยาวเลยครับ เนี่ยตัวนี้แบตจะลดลงเหลืออยู่ประมาณ 23ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ขั้นตอนการปิดนะครับ ขั้นตอนการปิดเปิด ต้องทำตามขั้นตอนอย่างเคร่งครัดนะครับ อันดับแรกก็ปิดเครื่องเชื่อมก่อนนะครับ แล้วก็ปิดสวิตช์ แล้วก็สับคัทเอาท์ คัทเอาท์ก็จะมีพัดลมอยู่นะครับ มีพัดลมถ้าฟิวขาดก็เปลี่ยนฟิวข้างในนี้นะครับ จะแถมฟิวไปให้ ทีนี้ขั้นตอนการเปิดนะครับ ต้องเคร่งครัดนะครับ สับคัทเอาท์ เปิดสวิตช์ เปิดโหลดครับ อันนี้เหล็ก2 มิลนะครับ ไม่ค่อยไฟไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เพราะว่ามันแดด ไม่มีแล้วแบตผมลูกเล็กด้วย จำเป็นแล้วครับ ครับ รู้เลยครับ ครับหลังจากได้ชมไปแล้วนะครับ ถ้าสนใจก็นะครับ ติดต่อสอบถามมา solarwato.com นะครับ เว็บของ chang nong นะครับ หรือไป search ใน Google ก็ได้ครับคำว่า chang nong solarcell นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ